จากคำที่กล่าว เป็นภาษาบาลี แปลเป็นภาษาไทยได้ใจความว่า เราจะไม่ฉันด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลิน เราจะมีสติ อยู่ในคำกลืน เราจะแต่งคำข้าว ให้พอดีคำ ไม่ใหญ่เกิน คับกระพุ้งแก้ม ไม่น้อยเกิน เป็นฉันละเลียด เราจะฉันเพียงเพื่อให้ตั้งอยู่ได้ สำหรับสังขารร่างกาย ที่หล่อเลี้ยงด้วยซากพืชซากสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ ในพละกำลังที่ได้จากการขบฉัน เราจะนำเอาไปทำกรรมดี เราจะไม่นำไปทำบาปทำชั่ว ผลจากการที่ได้ ทำกรรมดี ขอ ให้จงสะท้อนย้อนกลับไปถึงยังเจ้าของก้อนข้าวก้อนน้ำ ที่น้อมนำมาถวาย จงมีสิทธิ์มีส่วนได้ เหมือนท่านทั้งหลายได้กระทำเองฉันนั้น การคิดเช่นนี้ จะทำให้จิตของเรา มีความอ่อนโยนอ่อนน้อม ไม่ถือตน ไม่ลืมตน ก็จะเป็นผู้มี กตเวทิตาคุณ รู้จักบุญคุณ ของสิ่งทั้งหลายนั่นเอง การที่จะได้บุญคุณ ไม่ใช่แต่เจ้าของก้อนข้าวก้อนน้ำ สัตว์ทั้งหลายที่ทิ้ง เนื้อหนัง มังสาทั้งปวง เอาไว้ให้เราเป็นอาหารนี่ ก็เป็นผู้มีพระคุณ เราไม่ได้ดูถูกเลย ว่ามันคือเดรัจฉาน มันโง่กว่ามนุษย์ มนุษย์จึงเอามากินไม่ใช่ ซากพืช พืชไม่มีชีวะชีวิต เหมือนกับสัตว์เหมือนกับคน ก็ตามแต่ พูดไม่ได้ แต่ซากของพวกเธอทั้งหลายก็ยังมีคุณ ต่อฉันซึ่งเป็นมนุษย์ ต่อเราซึ่งเป็นพระเป็นชี จะวิเศษวิโสมาแต่ไหน ไม่อะ ฉันได้อาศัยพวกเธอนี่แหละ หล่อเลี้ยงอัตภาพ จึงมีสังขาร ตั้งอยู่ได้ มีโอกาสได้ทำคุณงามความดี ขอบคุณขอบใจทั้งหลายเนอะ ผักบุ้งกวางตุ้งคะน้ากะหล่ำปี ถั่วเม็ดถั่วงอก พวกแกนี่แหละ เลี้ยงบรรพบุรุษฉันมาเลี้ยงตัวฉันมา ฉันจะไม่ลืมตัวนะว่าเป็นผู้วิเศษวิโสแต่ประการใด ถ้าคิดนึกอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ความมานะ ความถือตัวถือตนสังโยชน์ มานะตัวเนี้ย มันถึงจะหมดไป เราเป็นเพียงสัตว์ชนิดหนึ่ง เกิดมากินซากพืชซากสัตว์เป็นอาหาร จะไม่ลืม พื้นฐานที่แท้จริง ของการเป็นคนเป็นมนุษย์อยู่ขณะนี้ เข้าไปถึงความจริง ของตัวเองนี่แหละ ไม่ต้องของคนอื่นเอาของตัวเองนี่แหละให้ชัดเจน บุคคลที่มีความเข้าถึง จะเกิดเมตตา จะมีความเมตตามีความรัก เมตตาเป็นภาษาบาลี ภาษาประเทศไทยเรียกว่ามีความรัก เป็นคนที่มีความรักในสิ่งต่างๆมีความรักในผู้อื่น บอกรักตัวเองฉันใด รักผู้อื่นก็อย่าน้อยกว่าที่รักตัวเองฉันนั้น คนที่มีความรักในผู้อื่น ก็ย่อมจะได้รับสิ่งตอบแทน ก็คือมีผู้รักตอบ ผู้ที่เจริญเมตตาให้กับผู้อื่น ย่อมเป็นที่รักของผู้อื่น ตอบแทน ก็จะไม่มีศัตรูหมู่มาร ที่จะมาจองผลาญพยาบาท มาสาปมาแช่ง คำสอนของพระเจ้าเป็นเหตุเป็นผลในปัจจุบันนี่แหละ ใช้กับชีวิตประจำวันนี่แหละประจำชาตินี่แหละ ไม่ได้เป็นของลี้ลับในชาติหน้าชาติไหนๆชาตินี้ เมตตาก็ให้มีต่อกันเอาไว้ใช้ชาตินี้ผลจะปรากฏเริ่มแรกเลยตั้งแต่ชาตินี้ ตั้งแต่ยังไม่ตาย หลังตายนั้น เป็นทีหลังเนาะ แต่ผลมันจะปรากฏ ในขณะปัจจุบันนี้แล้ว ท่านจึงบอกให้เจริญเมตตาไว้เจริญเมตตา เมตตาใน ทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย มีชีวิต เป็นมนุษย์ด้วยกันมีชีวิตเป็นสัตว์เดรัจฉาน มีชีวิตเป็นพืชเป็นผัก ต่างๆทั้งปวงก็ฮะ อย่าเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยนะ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดที่แผ่เมตตาเนี่ยจริงๆ ส่วนใหญ่จะแผ่กันเพราะ ประเพณี ไปตามทำนองคลองธรรมเสียไม่ใช่ออกมาจากจิต จากปัญญาจากเหตุผลที่แท้จริง ถ้ามันออกมาจากเหตุผลที่แท้จริงเนี่ยมันจะมีพลัง มันคืออย่างนั้น มันจะมีพลัง เราต้องการพลังการมีชีวิตเป็นมนุษย์อยู่ที่จะประสบความสำเร็จสมหวังจะต้องมีพลังจิต เรามีจิตกันคนละดวงเหมือนกันหมดแหละ ไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบใคร แต่ไอ้ตรงที่มันจะได้เปรียบเสียเปรียบตรงที่ว่าพลังของจิตของคนคนนั้น จิตดวงนั้นมีพลังมากหรือพลังน้อยไอ้ตรงนี้แหละ ที่มันต่าง แล้วถ้าว่ามันน้อยล่ะ ทำอย่างไร จะให้มันมากอ่ะ ใครรู้วิธีอ่ะ พระพุทธเจ้า รู้วิธีที่จะสร้างพลังจิต อย่ามามัว น้อยเนื้อต่ำใจว่าโอ้ยเราวาสนาน้อยบุญน้อย ในอดีตชาติทำมาไม่ดี ปัจจุบันก็เลยแย่ ก็เลยจะอยู่แย่ๆยังไงให้ได้เนี่ยเฮ้ย อย่างนั้นเท่ากับ อยู่แบบสังกตายอะดิอยู่แบบถูกมัดมือชกอะไม่ได้ มันมีวิธี ถ้ารู้ว่ามีวาสนามาน้อย ทำบุญมาน้อย ในอดีต ก็ปัจจุบันนี้ใครห้ามล่ะ ที่จะทำให้มันมาก ทำให้มันยิ่งขึ้น ทำให้มันแซงคนอื่นๆเลยก็ยังได้ จากทุกขตะเข็นใจแซงไปนิพพานนู่นนะมาบวชกับพระพุทธเจ้า เป็นอรหันต์เข้านิพพานกันได้ เดิมมาเกิดมาตกต่ำไม่มีแม้กระทั่งวันนะ อาศัยฝาเรือนคนอื่นนอน ใช้ผ้า ขมุกขมัวอย่างกับปีศาจคุกฝุ่น ผลที่สุดโอ้ ไปได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าบอกวิธีการ สร้างกำลัง ให้มันมาก ตกลงตัดสินใจไปทำตาม บวช ประพฤติตามไม่บวชก็ประพฤติตาม มีศีล อย่าทำบาป อย่าทำผิดนะมีสมาธิ รู้จักนั่งสงบสงัดให้จิตใจมันอยู่นิ่งๆไม่คิดอะไรอะไรบ้าง ถ้าจะคิดถึงใครๆก็คิดเมตตาคิดสงสารคิดรัก ไม่อยากให้เขาได้รับความทุกข์อยากให้ทุกคนมีความสุขนะแค่คิดอย่างนั้นให้คิดอย่างนั้น แล้วแกจะเกิดพลังขึ้น จะเกิดกำลังภายในขึ้น วาสนาจะเพิ่มขึ้น บารมีจะเพิ่มขึ้น นั่นแหละเจริญเมตตาบารมี ศีลบารมี ใช่ไหม สร้างได้ อย่ามัวน้อยเนื้อต่ำใจเลย เจริญเมตตาให้มากๆอย่าโกรธใครๆยอดเยี่ยมเลย ทำได้นะเราจะไม่โกรธใครๆทำได้อย่างเดียวนี่ สงบเย็น กำลังมหาศาล อย่าโกรธใครง่ายๆอย่าโกรธใครเลี่ยราด อย่าโกรธใครโดยไม่มีเหตุผลนั่นเอง ถึงมีเหตุผลก็อย่าโกรธเลยสงสารแทน เขาไม่รู้ เขาไม่รู้เนาะเขาถึงได้ทำอย่างนั้น เขาเข้าใจว่ามันดีมั้งนะถึงได้แสดงอย่างนั้นอย่างเงี้ย สงสารแทน เอาตัวนั้นไปแทน แล้วก็อุเบกขาซะเฉย อย่าไปเยาะเย้ยต่อว่าอะไรนะเฉยเลยอุเบกขาการเฉยได้ก็ยังเป็นบารมีเลย อุเบกขาบารมีเห็นไหม ใครเฉยได้มากนิ่งได้มากนั่นแหละ เขากำลังสร้างกำลังภายในให้ตัวเอง ใครกำลังระบายความโกรธความแค้น ไม่เฉยตรงข้ามกับคำว่าไม่เฉย ระบายความโกรธความแค้น ออกมาระบายเป็นคำพูดก็เถอะ ระบายออกมาเป็นกิริยาอาการตะบัดตะบิ้งก็เถอะ เสียกำลังอันนั้นแหละเสียกำลังภายในเสียพลัง จะทรุดโทรมทันทีทันตาเห็นเลยนะจะสู้ผอม คนมักอิจฉาเนี่ย หรือว่าคนมักลิษยา จะมีพลังน้อย จะมีกำลังน้อย เรี่ยวแรงจริงๆก็น้อยนะ น้อย ใจเบา เพราะหูเบาเนี่ย มันจะอ่อนกำลังเลยล่ะ พออ่อนกำลังเสร็จปุ๊บปัญญาเบาอีกนะ จะไม่มีเหตุผล พูดอะไรมักจะไม่ต้องการเหตุผลนะปัญญาเบามันเบาไปหมดเลยนะ ขาดกำลังภายใน ขาดพลัง ใช้ชีวิตไม่เป็น ก็เลยว่าคออยากสักแต่ว่าคนละเนาะ ไม่ได้ดิ เสียชื่อมนุษย์หมด นั้นพระพุทธเจ้านี่แหละบอกวิธีสร้างกำลังภายใน คือการปฏิบัติการประพฤติทั้งหลายนี่แหละ ดังนั้น ให้มีสติ รู้อยู่ในการกระทำทั้งปวง ดังเช่นการที่จะขบจะฉันนี้เป็นต้น ฉันด้วยความวิจิตรด้วยความประณีต ไม่สดซ้ายปลายขวาไม่มุมมามไม่หกกระเด็นกระดอน ไม่เคี้ยวลวกๆกลืนลวกๆจดจ่ออยู่ตรงนี้ยังเป็นพลังเลย เป็นพลังภายใน กิริยาเหล่านี้ บ่งบอกถึงการสร้างพลังให้กับเจ้าของ แล้วชีวิตก็จะประสบความ สมหวังบ้างสำเร็จบ้าง ไม่ห่อเหี่ยว ไม่ตอมตมนะตอนนี้ มีพลังที่จะอยู่ต่อแบบ เบิกบานผ่องใส มีอายุอยู่100 ปีแต่โอ้โห คิ้วย่นอยู่ทั้งนั้นทั้ง100 ปีนี่โอ้อย่างนั้นอย่าอยู่ดีกว่าไหม ตายก็ควรว่ะ มันต้องอยู่ในเมื่ออยู่แล้วเอา ใครอายุยืนกันเหรออย่านับตรงอายุอย่างเดียว ในระหว่างที่มีอายุอยู่นั่นแหละ ใครมีความสุขมากกว่ากันต่างหาก ฉันอยู่50 ปีเอาแกอยู่100 ปี50 ปีของฉัน แก้มปิอยู่ตลอดเลย คิ้วไม่เคยย่น อารมณ์ไม่เคยเสีย มันจะก็ยังดีกว่าไอ้คนที่อยู่กินข้าวกินน้ำเปลืองไปตั้ง100 ปีนะ อยู่แบบคิ้วย่นอยู่แบบทุกข์ทรมาน อยู่แบบเคร่งเครียด ไป ผิดแล้ว เนี่ยถ้าใช้วิถีชีวิตผิด แม้จะอยู่นานมันก็ไม่มีประโยชน์ มันจะอยู่น้อยอยู่มาก ไม่เป็นไร ขอให้อยู่แบบมีความอิ่มเอิบปิติมีความสุข มีความผ่องใสอยู่ในจิตไอ้ที่ว่าแก้มปิเมื่อกี้เป็นการเปรียบเทียบเฉยๆนะแต่ไม่จำเป็นละเราจะต้องแยกเขี้ยวให้ใครอยู่ตลอดเวลาไม่จำเป็น เฉยๆนี่แหละ ดูเฉยๆนี่มันก็งามอยู่แล้วมนุษย์อ่ะนะ เนี่ยอยู่โดยไม่ทุกข์นั่นเอง ถือว่าประสบความสำเร็จ จะอยู่แค่เพียง20 ปี30 ปี40 ปี แล้วตายไปเฮ้ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะ ตายไปกับความสุขอะ แต่ไอ้คนโอ้มีชีวิตอยู่แต่ละวันแต่ละคืนของมันนี่ ทุกข์ตลอด อมทุกข์อยู่ตลอดไม่ได้ อย่างนั้น ไม่ถือว่าประสบความสำเร็จ คำว่าอายุยืนอย่างเดียวมันไม่พอ ไอ้ที่แท้จริงคือว่าในระหว่างที่มีชีวิตอยู่มีอายุอยู่นั่นแหละ สุขหรือทุกข์ นั้นต้องสุขนะ ต้องสุข อยู่แบบสุข ภาษาพื้นเมืองเรียก สบาย สบาย สบายไม่ใช่ว่าบ้านหลังใหญ่ รถคันโตอย่างเดียวนะ มันคนที่อยู่ในบ้านต่างหาก คนที่นั่งอยู่บนรถต่างหากมีความสุขไหม บ้านมันก็จะกว้างของมันอย่างนั้นแหละรถมันก็จะกว้างของมันอย่างนั้นแหละ แต่คนที่นั่งบนรถอยู่ในบ้านนั่นต่างหากล่ะเป็นสุขดีไหม สบายหรือเปล่า อันนี้แหละ อยู่เป็น เย็นได้ นะนิมนต์เชิญ ไปพิจารณา ด้วยอาการอันสำรวม ตามลำดับศีลสืบต่อไป